สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ผมช่างปุ๋ยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูการเดินสายไฟ เจ้า Honda c เจ็ดสิบ ถังแยกคันนี้นะครับ ผมจะเดินสายไฟใหม่หมดทั้งเส้นเลยนะครับรื้อของเก่าออกเลยนะครับ แล้วก็ วายสายขึ้นมาใหม่เลย โดยสายไฟ ที่ผมใช้นั้นเป็นเกรดที่ใช้ในงานรถยนต์นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่ามีขั้นตอนการเดินยังไง ส่วนวงจรการเดินการต่อนั้น เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังภายหลังนะครับ ว่ามีวิธีแล้วก็เทคนิค ในการต่อยังไง ที่เราจะแปลงเป็น สิบสอง โวลต์ แล้วก็ใส่แผ่นชาร์จเว็บร้อยกันนะครับสำหรับเจ้า Honda c เจ็ดสิบ คันนี้ก็มาติดตามรับชมกันเลยครับ สายไฟ ซี เจ็ดสิบ ถังแยกคันนี้ผมก็ได้แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าให้เดินเปลี่ยนสายไฟใหม่เนื่องจากมันจะมีรอยต่อช่วงตรงกลางนะครับ นี่ครับมันมีรอยต่อลูกค้าก็อยากให้ได้ใหม่เป็นเส้นเดียวกันเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะจัดการให้แล้วก็ จะเปลี่ยนปลั๊กให้ใหม่เลยนะครับ พยายามจะใช้ปลั๊กอันเดียวไม่ได้ใช้ปลั๊กเป็นอันๆอย่างนี้นะครับ ใช้ปลั๊ก ตัวใหญ่เป็นพลาสติกเสียบทีเดียวเลย นอกจากบางตัวที่ต้องใช้ก็จะต้องใช้นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ โอเคสายไฟก็ ตัด เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปใส่ที่รถนะครับอันนี้เป็นสายเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะร้อยกระดูกงูเอานะครับลูกค้าขอให้ร้อยกระดูกงูนะครับก็โอเคเดี๋ยวมาเทียบกับรถเลยนะครับ โอเคร้อยกระดูกงูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาใส่ที่รถกันเลย ก็จะร้อยขึ้นตามตำแหน่งของเดิมนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวแจ็คนี่จะมาเสียบทีหลังตอนที่ร้อยเสร็จแล้วนะครับ โอเค ก็โอเคครับเดินเสร็จเรียบร้อยแล้วกับสายไฟ Honda c เจ็ดสิบ คันนี้นะครับเดินสายไฟใหม่ทั้งเส้นนะครับ ก็ร้อยกระดูกงูเก็บงานเรียบร้อยข้างล่างปลั๊กก็ใช้เป็นปลั๊กพลาสติกเพื่อง่ายในการถอดแล้วก็สวิตช์นะครับเดี๋ยวมาดู ช่วงแบตเตอรี่นะครับอันนี้ก็จะใช้แผ่นชาร์จเว็บร้อยนะครับแล้วตัวนี้ก็มีแจ็ค ใส่ให้เพื่อที่ลูกค้าเวลาถอดสวิตช์อะไรจะได้เสียบง่ายๆไม่หลงสายนะครับ ก็จะมาดู สวิตช์นี่เหมือนกันข้างหน้านี่ก็จะเปลี่ยนใส่ปลั๊กให้หมดเลยนะครับ สวิตช์ไฟเลี้ยว อันนี้ครับสวิตช์ปิดเปิดไฟหน้าก็จะเปลี่ยนให้หมดนอกจากว่าบางจุดที่มันแยกเราก็พยายามใช้แจ็คกลมนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวมาติดเครื่องดูกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเปิดกุญแจติดเครื่องลองไฟหน้าก่อนนะครับเปิดปุ๊บไฟติดโชว์แล้วนะครับ ดูหน้าปัดไฟเกียร์ว่างขึ้น เดี๋ยวสตาร์ท ปิดสวิตช์ไฟหน้าก่อนนะครับเพื่อที่กันหลอดมันขาด โอเคสตาร์ทเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูไฟหน้า ยังไม่ติดนะครับ เปิดสวิตช์ ครับโอเคไฟหน้าติดเรียบร้อย สูงต่ำ อ่าสูงต่ำ และมีไฟหรี่ไฟหรี่ด้านหน้า นี่คือไฟหรี่ด้านหน้าตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะมองเห็นไหมเอ่ยแสงแดดมันส่อง นี่เห็นไหมครับไฟหรี่ อ่าโอเค แล้วก็ มาดูไฟท้ายไฟท้ายติดนะครับ ไฟท้ายติด อ่า แล้วก็เหยียบเบรกอ่าติด เบรกหน้าโอเค เดี๋ยวลองเร่งดูว่า หลอดไฟจะขาดไหม ก็โอเคนะครับ ใส่แผ่นชาร์จเรียบร้อยแล้วเวลาเร่งเป็นแปลงเป็น สิบสองโวลต์แล้วหลอดไฟไม่ขาดนะครับนี่ครับแผ่นชาร์จเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเรา ดับเครื่องกันแป๊บหนึ่งแล้วมาเช็คไฟเลี้ยวกันนะครับ อ่านี่ไฟหน้าปัดขึ้นปุ๊บเปิดไฟเลี้ยว เลี้ยวขวา อ่าติดนะครับ โอเคเลี้ยวซ้ายอ่าติด ครับ แล้วก็ บีบแตรนะครับเพื่อนๆ โอเค ก็ติดครบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวคราวนี้มาดูระบบชาร์จกันนะครับว่ามันจะชาร์จพอ สิบสองโวลต์ไหมนะครับ โอเค อันนี้เราไม่ได้ต่อแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆเราไม่ได้ต่อขั้วบวกนะครับแต่ขั้วลบต่อไว้อยู่เดี๋ยวเราจะติดเครื่องกันนะครับเพื่อเช็คไฟชาร์จว่ามันจะชาร์จกี่โวลต์นะครับ ว่ามันจะชาร์จพอไหม โอเคเครื่องติดแล้วนะครับเครื่องติดเดินเบาแล้วนี่คือสายขั้วบวกนะครับอันนี้ ที่ต่อมาจากแผ่นชาร์จนะครับเดี๋ยวเรา จะเอา มิเตอร์เรานะครับวัดนี่ใช้มิเตอร์นี้วัด แล้วเดี๋ยวมาดูมิเตอร์ดูเข็มนะครับอันนี้จะเป็นแบบ เอามาดูใกล้ๆเป็นแบบอนาล็อกนะครับมันผมไม่ได้อันนี้ผมไม่ได้ใช้ดิจิตอลนะครับเพื่อนๆถ้าเราดึงออกแล้วมันก็ จะตกเห็นไหมครับแล้วเราก็ เสียบมันมันก็จะขึ้น แล้วคราวนี้เราจะมาเร่งเครื่องดูนะครับว่ามันจะชาร์จพอ สิบสองโวลต์ไหม มันชาร์จแค่สิบโวลต์นะครับเพื่อนๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าเปิดไฟหน้าอยู่ เดี๋ยวเราปิดไฟหน้านะครับปิดไฟหน้าปุ๊บ แล้วมาดูใหม่ เห็นไหมครับแล้วก็เร่ง นะครับ ถ้าปิดไฟหน้าปุ๊บเราเร่ง มันก็จะสามารถชาร์จแบตสิบสองโวลต์ได้นะครับเพราะรุ่นนี้เหมือนคอยแสงสว่างที่ติดมากับตัวรถนั้นมันจะ ชาร์จได้ไม่พอถ้าเราไม่ปิดไฟหน้านะครับถ้าจะชาร์จแบตสิบสองโวลต์ในกรณี Honda c เจ็ดสิบ ที่แปลงเป็นสิบสองโวลต์นี้เราต้องปิดไฟหน้าก่อนนะครับเพื่อที่จะชาร์จแบตนะครับถ้าเราไม่ปิดไฟหน้าเนี่ยเราเปิดไว้เนี่ยมันจะไม่ถึงสิบสองโวลต์มันจะไม่สามารถชาร์จแบตได้นะครับเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงเพราะว่ารถรุ่นนี้ แม่เหล็กอ่ะมันทำมา ไม่แรงพอนะครับหรือว่าแม่เหล็กที่จานไฟมันเก่าแล้วก็เลยทำให้ไม่สามารถชาร์จไฟสิบสองวัตต์สิบสองโวลต์ได้ขณะที่เปิดไฟหน้าเราต้องปิดไฟหน้าเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ย มันถึงจะชาร์จได้ถ้า ถ้าเปิดไฟหน้าอยู่มันไม่สามารถชาร์จได้นะครับเพื่อนๆก็โอเคนะครับ กับคลิปการแปลงไฟ Honda c เจ็ดสิบ ใส่แผ่นชาร์จเวฟร้อยแล้วก็แปลงเป็นสิบสองโวลต์ส่วนรายละเอียดการต่อยังไงนั้นเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่ามีรายละเอียดการต่อยังไงสายเดินยังไงใส่แผ่นชาร์จยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้อีกทีนะครับคลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ